สิ่งที่คุณ Ray Dalio และมูฮัมหมัด El Erian แนะนำให้เฝ้าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้คือเรื่องอะไรครับ สวัสดีครับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับวันนี้ชวนมาฟังความคิดเห็นของกูรูชื่อดังนะครับสองท่านด้วยกันซึ่งผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราค่อนข้างจะ enjoy เพลิดเพลินกับการที่ตลาดหุ้นขึ้นมาทั้งโลกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้กูรูเริ่มส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะท่านแรกครับคุณโมฮัมหมัด El Erian ครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังเลยแหละเมื่อก่อนก็เป็น CEO ของพิมโก้อันนี้ก็ถือว่าเป็นกองทุนชื่อดังตอนหลังครับก็มาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ปรึกษาให้กับ Allianz ครับสิ่งที่คุณมูฮัมหมัด El Erian แนะนำให้ระวังก็คือเรื่องกระแสคลื่นล้มละลายนี่เองนะครับ I think what derails this market isn't more China-US tension, isn't more political differences. It would be if we get then large-scale bankruptcies. สิ่งที่ทำให้ตลาดร่วงลงมาไม่ใช่เรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนแล้วก็ไม่ใช่ความเห็นต่างทางการเมืองแต่อย่างใดนะฮะแต่เป็นการล้มละลายครั้งใหญ่ของภาคเอกชนต่างหากแหละครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคุณโมฮัมหมัด El Erian เนี่ยนะครับเชื่ออย่างนี้ครับบอกว่าการที่ตลาดหุ้นขึ้นมาค่อนข้างจะแรงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วก็เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกมันก็เป็นเหตุผล2เหตุผลครับเหตุผลแรกเป็นเพราะกราฟเทคนิคนะครับพอกราฟเริ่มสวยปุ๊บนะฮะก็เลยทำให้คนที่เล่นกราฟเทคนิคเนี่ยก็มารุมมาตุ้มกันอันนี้คือเหตุผลส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือเรื่องของเม็ดเงินตอนนี้มันล้นระบบนะครับเพราะว่ารัฐบาลกลางนะธนาคารกลางแล้วก็รัฐบาลทั่วทุกมุมโลกอัดเงินเข้าสู่ระบบเงินมันต้องหาที่ไปมันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ตลาดทุนนั้นโอ้ดีดากันใหญ่เลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับระยะหลังโดยเฉพาะในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงครับทางด้านของรัฐบาลนำโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเริ่มที่จะคุยเรื่องงบประมาณเนี่ยตกลงกับสภาคองเกรสดูเหมือนจะเริ่มคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่แล้วนะแล้วก็จะเห็นว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยต้องลงนามสัญญานะครับตัวที่เป็น Executive Order เป็นลงนามคำสั่งนะครับสั่งเลยนะฮะว่าจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณในการเข้าไปเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะเขาคงเห็นตัวเลขแหละถ้าไม่มีการอัดฉีดเงินเข้าไปให้กับบรรดาคนที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึง SME นะผลกระทบมันจะร้ายแรงมากๆนะครับคนจะตกงานมหาศาลเลยทีเดียวครับ ปีนี้ถือว่าหนักจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นค้าปลีกสหรัฐอเมริกาก็ประกาศล้มละลายไปแล้วตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ 40 แห่งจีนเองก็มีข่าวเหมือนกันนะว่าปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์ล้มละลายครั้งแรกในรอบ 19 ปีหรือแม้กระทั่งบ้านเราเองครับก็เริ่มมีกระแสล้มละลายบ้างแล้วเช่นเดียวกันครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี่แหละครับทำให้รายได้หายไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันยังคงมีอยู่โดยเฉพาะธุรกิจไหนก็ตามนะที่มีค่าใช้จ่ายที่เป็นแบบ fixed cost นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายคงที่ค่าเช่าค่าพนักงานยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับเสี่ยงที่จะล้มละลายไปคือช่วงแรกปัญหาระยะสั้นอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับแล้วเขาก็จะเดินไปหาแหละครับไปหาสถาบันการเงินไปหาคนที่จะไปหาแหล่งตัวเงินกู้เข้ามาเติมสภาพคล่องต่อสายป่านถ้าหาได้อันนี้จบไม่เป็นไรผ่านพ้นวิกฤตไปก็น่าจะมีโอกาสฟื้นขึ้นมาได้แต่ปัญหาระยะกลางระยะยาวนี่สิครับอันนี้น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มันก็อาจจะเกิดการล้มละลายไปได้ล้มเจ้าเดียวก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมติว่าล้มทีละหลายๆเจ้านะครับหรือว่าล้มทั้ง supply chain เนี่ยอันนี้มันจะเป็นปัญหาโดมิโนมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากคนจะตกงานมหาศาลไม่อยากให้เห็นภาพนั้นเลยนะครับ คุณมูฮัมหมัดบอกอย่างนี้ครับบอกว่า we need growth to pick up again. We need to get back to this notion of V-shaped recovery. ข้อเสนอแนะของคุณมูฮัมหมัดเป็นอย่างนี้ครับข้อแรกเลยก็คือทำยังไงก็ได้นะให้เศรษฐกิจพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้ยิ่งเป็น V shape เลยได้ยิ่งดีเพราะตอนนี้มันร่วงลงไปแรงใช่ไหมครับอยากให้มันกลับขึ้นมาแบบโอ้โหชันๆอย่างนี้เลยอะถ้ากลับมาอย่างนี้ได้อันนี้โอเคทุกอย่างจบ game over นะครับแต่ว่าเอาละสิ่งที่เรากำลังเฝ้าติดตามกันอยู่ก็คือแนวทางของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาว่าเขาจะทำยังไงถึงจะจำกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้เพราะตอนนี้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วเลยเถิดกันใหญ่แล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นให้กำลังใจกันเพราะถ้ายิ่งทำได้ช้ามากเท่าไหร่นะครับผลกระทบต่อเศรษฐกิจมันก็จะมากเท่านั้นและโอกาสที่จะเห็นการล้มละลายของภาคเอกชนก็จะยิ่งมากตามไปด้วยอันนั้นคือเป็นปัญหาที่ไม่อยากจะเห็นเลยนะครับเพราะคนตกงานทีนึงเนี่ยโห มันเอาเรื่องเหมือนกันนะหรือแม้กระทั่งกิจการที่มันล้มละลายไปแล้วเนี่ยจะไปพลิกฟื้นกลับมาอันนี้มันยากมากๆเลยนะครับยังไม่นับปัญหาสังคมที่อาจจะตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยครับถัดมาครับมาฟังความเห็นของเฮีย Ray Dalio ครับเป็น hedge fund ที่มีชื่อเสียงอย่างมากและปีนี้มาแรงมากๆเลยนะครับมูลค่าของเม็ดเงินการลงทุนของเขาตอนนี้5ล้านล้านบาทมากที่สุดในโลกนั่นคือ Bridgewater สิ่งที่ทางด้านของคุณ Ray Dalio ที่ตอนนี้เขากังวลแล้วก็เฝ้าติดตามกันเลยนะครับก็คือโอกาสหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดในเรื่องของตัว Capital War นะครับหรือว่าสงครามเงินทุนระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของจีนครับเขาไม่อยากเห็นเลยครับแต่นั่นคือความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง We are in a conflict with China. We can call it a war. There's a trade war. There's a technology war. There is a geopolitical war. And there could be a capital war. ตอนนี้เฮีย Ray Dalio ยอมรับครับว่าสหรัฐมีความขัดแย้งกับจีนถึงขั้นอาจจะเรียกว่ามันคือสงครามเลยก็ว่าได้ตั้งแต่สงครามการค้านี่เราเห็นมานานแล้วนะครับหนังมันก็มีภาคต่อสิครับมีสงครามเทคโนโลยีและยังมีอีกนะครับก็คือสงครามภูมิรัฐศาสตร์และสิ่งที่น่ากลัวคือสงครามเงินทุนครับ Capital War และตอนนี้ครับเราก็เริ่มเห็นความเสี่ยงนี้บ้างแล้วใช่ไหมครับเมื่อทางด้านของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานำโดยคุณทรัมป์นี่แหละจะเป็นใครนะครับคุณทรัมป์เองก็สั่งแล้วนะให้ตรวจสอบบริษัทเอกชนจีนนะครับที่เข้าไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับเข้าไปดูเลยว่าเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่ามีการฉ้อโกงไหมนะครับทำตามมาตรฐานบัญชีไหมคนไหนที่ทำผิดเนี่ยโดนลงดาบเลยนะอาจจะถูกพักการซื้อขายและดีไม่ดีนะครับก็อาจจะถูกไล่เลยแหละครับถูก delist ออกจากตลาดในประเทศสหรัฐอเมริกาไปเลยนะครับอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากเห็นเลยนะครับเขาบอกอีกด้วยนะว่าตอนนี้กำลังศึกษาแนวทางว่าทำยังไงดีถึงจะไม่ให้พวกกองทุนในอเมริกาพวก pension fund พวกกองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ให้เขาไปลงทุนในจีนโอ้ถ้าเกิดภาพนั้นเนี่ยผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆเลยครับ สิ่งที่ต้องเฝ้าติดตามกันต่อคือถ้าหากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งห้ามการลงทุนในจีนหรือไม่ยอมจ่ายหนี้พันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่จีนเขาเป็นเจ้าหนี้อยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับส่งผลเยอะครับโดยเฉพาะในแง่ของเชิงจิตวิทยาและก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นในวงการตลาดเงินตลาดทุนคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดครับและเมื่อนักลงทุนสูญเสียความเชื่อมั่นไปอันนี้งานเข้างานช้างเลยแหละครับเพราะจะส่งผลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในแง่ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาก็คงจะอ่อนค่าลงไปอีกนะครับและสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือกลัวสิครับกลัวว่านักลงทุนเขาจะไม่เชื่อมั่นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะที่เป็นเงินสำรองหลักของโลกมาอย่างยาวนานเลยนะครับซึ่งถ้าว่าเกิดในลักษณะแบบนั้นจริงเนี่ยผลจะตามมาอีกด้านหนึ่งนะครับคืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินของโลกนั่นคือมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอาจจะเข้าสู่ทศวรรษที่หายไป lost decade ครับ สิ่งที่เฮีย Ray Dalio เขากังวลอีกอย่างหนึ่งคือเขากลัวนะครับว่าอาจจะถึงจุดจบของยุค globalization นะครับหรือว่าโลกาภิวัตน์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจนี่แหละฮะและก็อย่าลืมครับว่าเพราะการค้าขายระหว่างประเทศไม่ใช่หรือที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมานั่นหมายความว่าถ้าโลกาภิวัตน์มันถึงจุดจบแล้วเศรษฐกิจของโลกเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงครับ และตอนนี้ครับสิ่งที่ทางด้านของโควิด -19 เข้ามากระแทกแล้วกำลังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือเรื่องของการโยกย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่ของทั้งโลกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยบรรดาภาคเอกชนเขากำลังจัด supply chain ของบริษัทของตัวเองอยู่นะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเข้าไปลงทุนในจีนมากไปไหมตอนนี้เข้าไปลงทุนในอาเซียนมากเกินไปไหมต้องมีการจัดกันอย่างไรหรือจริงๆแล้วต้องกลับไปที่ประเทศแม่ของบริษัทนั้นๆหรือเปล่าถามว่าทำไมก่อนหน้านั้นเขาถึงกระจายการลงทุนออกมาอย่างต่างประเทศก็เพราะว่าเขาได้ประโยชน์เรื่องของต้นทุนใช่ไหมครับต้นทุนค่าเช่าที่ดินเองก็ดีนะครับเรื่องของค่าแรงก็ดีประเทศเหล่านั้นมันถูกแต่ตอนนี้พอเจอปัญหาโควิด -19 ชัดเลยครับใช้วิธีคิดแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้ละเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ supply chain มันถูกตัดขาดไปมันก็ส่งผลกระทบแล้วก็เป็นค่าเสียโอกาสในการทำธุรกิจและทำให้ธุรกิจนั้นเกิดการที่ไม่มีความมั่นคงว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะหันกลับมาทบทวนว่าเอาละถึงแม้ว่าอาจจะต้องมีการย้ายฐานการผลิตกลับไปที่ประเทศแม่ของตัวเองนะต้นทุนอาจจะสูงขึ้นนะอัตราการทำกำไรอาจจะน้อยลงก็จริงนะแต่ มันมีความมั่นใจมากกว่านะอย่างน้อยๆนะอยู่ในประเทศมันก็คุยกันง่ายนะครับหรือมีปัญหาอะไรเราก็บินไปตรงนั้นมันก็บริหารจัดการง่ายกว่าโควิด -19 เราเห็นบทเรียนแล้วนะครับพอมีมาตรการล็อกดาวน์เสร็จปุ๊บบินไปไหนมาไหนเนี่ยลำบากเหลือเกินครับ เอกชนหลายแห่งเขาก็ยอมที่จะมีอัตราการทำกำไรที่น้อยลงนะครับแต่เน้นความชัวร์ความมั่นคงความมั่นใจมากกว่าแต่นั่นก็จะทำให้เศรษฐกิจไม่ได้เติบโตเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะแล้วตลาดหุ้นเองก็อาจจะมีแรงขายออกมาแล้วก็อาจจะไม่ได้โตเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ คือตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงในเชิงโครงสร้างเลยนะครับมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่และมันส่งผลกระทบต่อทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของพวกเราก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันเนาะนั่นคือมุมหนึ่งนะครับถามว่ามันมี solution ไหมมันมีแนวทางในการแก้ไขได้ไหมก็อีกมุมหนึ่งนะจริงๆแล้วเราก็สามารถทำตัวเราเองได้แหละครับเช่นมุมมองของคุณ Ray Dalio นะเขาพูดมาเสมอ cash is trash นะครับเงินสดเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นขยะเลยแหละครับแทบจะไร้ค่าไร้ราคาเลยทีเดียวนะครับคำแนะนำคือควรจะต้องเข้าไปลงทุนถามว่าสไตล์การลงทุนจะเป็นแบบไหนแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงถ้าในมุมของประเทศที่จะเข้าไปลงทุนนะครับควรจะเข้าไปลงทุนในหลายประเทศนะเพราะบางประเทศเขาอาจจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นบางประเทศเศรษฐกิจมันอาจจะร่วงลงไปในระยะสั้นใช่ไหมครับแต่ในมุมของการลงทุนมันก็จะถัวๆกันไปเช่นเดียวกับอีกมุมหนึ่งของการลงทุนก็คือลงทุนในหลากหลาย sector ด้วยกันมันก็จะเหมือนกันแหละครับบาง sector มันจะเป็นดาวรุ่งบาง sector มันอาจจะเริ่มเป็นดาวร่วงแต่ในท้ายที่สุดผลตอบแทนมันจะถัวๆกันไปบวกลบกันไปเราไม่ต้องได้5เด้ง10เด้งหรอกเราได้ประมาณกลางๆแต่เราลงทุนสบายใจมากกว่านะครับตรงนี้แหละครับคือข้อคิดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้เราจะได้รู้เท่าทันกันนะครับว่าคนระดับโลกเนี่ยตอนนี้เขาเฝ้าระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษและเราควรจะต้องมีการปรับตัวของเราอย่างไรกันนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับท่านไหนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ